<laughs> ข้างใช่ไหมข้าง ตรงเนี้ยข้าง หมีมาดูข้างแล้ว หมีเห็นข้างไหม ที่รีสอร์ทบ้านเกาะเตียบนะคะ มีข้างด้วย ข้างนี่ไง หมีมาดูข้างกันเลย มองไม่เห็นเลยตรงเนี้ยแสงจะต้องไปอีกทางนึง ข้างข้างนี่ข้าง จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ทำอะไรอยู่ ทำอะไรอยู่ข้างอะข้าง ข้างนะคะ อยู่ภายในรีสอร์ทบ้านเกาะเตียบนะคะ ให้กินดอกไม้ช่างข้างกินดอกไม้ด้วยเนี่ยนะหมี ข้าง ข้างกินดอกไม้ด้วยเร็วเร็วเร็ว หมีมาดูสิมาดูข้างเร็ว จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ <laughs> มาเร็วหมีมาดูข้างมาเร็วข้างกินดอกไม้มาเร็ว เห็นไหม ตาเอ๋ เห็นไหมเห็นไหมนี่ไงข้าง ปากเหลืองเลยอะใช่ไหม ปากเหลืองเลยนะตัวดำๆข้างในหางมันจะยาวๆโอ้ยยาวมากเลยหางมันยาวมาถึงข้างล่างนี่เลยเนี่ย หางข้างในหางมันจะยาวๆตัวสีจะออกเทาๆเทาๆดำๆนี่ไง ข้าง <laughs> ดีจังเลย รีสอร์ทบ้านเกาะเตียบ มีข้างด้วยนี่ค่ะ ที่นี่คือรีสอร์ทบ้านเกาะเตียบนะคะ อยู่ที่ ตำบลปากคลองอำเภอปะทิวจังหวัดชุมพรนะคะ รีสอร์ทนี้ก็จะ เลยวัดแก้วประเสริฐมาหน่อยนึง เข้ามา เข้า พอถึงหน้าวัดนะเนี่ย พอเลยถึงเลยวัดแก้วประเสริฐมาถึงหน้าวัดวัดถ้ำธงอะค่ะ ก็จะมีทางแยกขวามือ ทางแยกถ้ามาจากบางเบิดถ้ามาจากบางเบิดก็จะแยกซ้ายมือนะคะเข้ามา ประมาณสักกี่กิโลประมาณสัก6-7 กิโลน่าจะได้นะก็จะถึงชายหาด พอถึงชายหาดก็จะมีทางแยกตรงบริเวณชายหาดแล้วก็เลี้ยวซ้ายออกมาทางริมเขาฝั่งซ้ายมือนะคะ <laughs> ช่วงนี้ก็คนเยอะหน่อยจะมี มีคนมาพักเยอะค่ะ ช่วงนี้จะมีคนมาพักเยอะ มีรีสอร์ทมีบ้านพักหลังเล็กๆ หลายหลัง หลังใหญ่ก็มี ตรงนี้ก็มีที่สำหรับกางเต็นท์ด้วย มีร้านค้าร้านอาหาร หมูทะ มีร้านหมูทะด้วย มีเรือประมง ตรงนี้มีเรือประมง ฝั่งโน้นจะเป็นหมู่บ้านชาวประมงอะค่ะ ก็จะมีเรือประมงลำเล็กๆเยอะแยะเลย ว่าไงที่เห็นพระองค์ขาวๆอ่ะก็จะเป็น วัดแก้วประเสริฐ ข้างบนเลย เห็นไหมมองเห็นไหม นี่ไง ไอ้ตรงที่เป็นจุดดำๆใกล้ๆธงสีแดงๆเนี่ยจุดดำๆ คือเกาะเล็กๆที่อยู่กลางอ่าวที่เขาเรียกชาวบ้านเขาเรียกชื่อว่าเกาะเตียบนะคะ แล้วก็เนี่ยที่เห็นพระองค์ขาวๆคือวัดแก้วประเสริฐ อยู่ที่นี่สวยมากอะ ที่นี่จะสวยมากเลย ตรงหน้าหาดเกาะเตียบจะมีเกาะ เกาะเล็กเกาะใหญ่เกาะน้อยเยอะแยะไปหมดเลย นี่จะเป็นช่วงบ่ายๆนี่มันจะร้อนนิดนึง คิดว่าช่วงเช้าเช้าเย็นๆน่าจะสวย คิดว่าช่วงเช้าจะสวยมากเลยเนี่ย ช่วงเช้าน่าจะสวยมากเลย โอ้ย ก็มีชาวต่างชาติมาบ้างเหมือนกันนะ ชายหาดเกาะเตียบแต่ตรงที่หมู่บ้านชาวประมงอยู่ตรงนี้จะไม่ค่อยสวยนะคะ เพราะมันจะมี อะไรอ่ะ ก็มีขยะบ้างนะเป็นหมู่บ้านนะคะแต่ว่าถ้าเราเลี้ยว ซ้ายเข้ามาทาง อีกทางหนึ่งอะค่ะ มาที่รีสอร์ทน่าจะสวย ก็หาดก็สะอาดหน่อย ซีกนี้หาดก็สะอาด ทางนี้ค่ะ ทางนู้นก็จะมี นี่ค่ะ สวย Welcome to บ้านเกาะเตียบ จุดกางเต็นท์ ตรงนี้ก็มีที่ให้กางเต็นท์ด้วย มีเสื้อชูชีพด้วย เรือประมงก็เยอะแยะ มีเรือไปไดหมึกไดปลา เรือหาปู เรือสปีดโบ๊ทมีชิงช้าด้วยเนี่ยใครมาเที่ยวนะคะ ช่วงเช้าเช้าอ่ะก็มาพักกลางคืนแล้วช่วงเช้าเช้าอ่ะช่วงเช้าเช้าจะสวยมากเลย เช้าเช้าอากาศก็ดีแดดก็พระอาทิตย์ขึ้นอย่างเงี้ย ก็ จะสวยมากเลยแต่พระอาทิตย์ไม่ได้ขึ้นตรงหน้าอ่าวนะตรงเกาะเตียบอะพระอาทิตย์จะขึ้นทางด้านหลัง แล้วก็ พระอาทิตย์จะตกตรงหน้าอ่าว แต่ว่าถ้าพระอาทิตย์ขึ้นทางด้านหลังแดดก็จะส่องไป แสงแดดจะส่องไปก็จะเห็นเกาะสวยๆอะ Don't worry, be happy. สวยจังสวย โอเค แค่นี้ก่อนนะคะ